ค่ะ เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านผู้บริหารทั้งของส่วนของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ครูหมอดิน ครูบัญชี และครูยาง รวมถึงแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้เป็น วันดีค่ะ ที่ดิฉันมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นชมที่ได้เห็นโครงการดีๆแบบนี้ และได้เห็นความร่วมมือระหว่าง2กระทรวงที่ทำงานด้วยกัน แต่ที่สำคัญก็คือเกิดการบูรณาการในการยก ระดับเรื่องของการศึกษา ซึ่งฉันเห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ประเทศไทยจะต้องให้ความใส่ใจ แล้วก็ให้พื้นฐานของการศึกษานี้ให้ทุกท่านได้รับการศึกษานี้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ที่สำคัญก็ต้องเป็นโอกาสที่จะให้กับทุกท่านในที่นี้ แล้วก็ต้องชื่นชมว่าวันนี้คุณครูทุกท่านที่อยู่ในนี้ เป็นครูที่มีใจอาสาสมัคร เป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูที่แท้จริง ดังนั้นแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตร ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย ประเทศไทยพื้นฐานของการเกษตร เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่เราเองต้องให้การเตรียมตัว การเตรียมพร้อม วันอีก3ปีเราจะเปิดประตูสู่อาเซียน เราจะทำอย่างไรในการเตรียมตัวภาคการเกษตร เตรียมตัวกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้รองรับกับการเปิดประชาคมอาเซียน ให้มีการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เป็นปัจจัยและเป็นหัวใจใหญ่ว่าถ้าหากเรายังอยู่เหมือนเดิมการแข่งขันวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
นี่มึงไม่ได้อัดใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรกระเด้ง
แล้วพี่ทำไมไม่เปิด
แน่นอนการยกระดับ
เปิด
เปิด
ก็เป็นสิ่งที่
แล้ว
แล้ว
นี่ก็เปิดแล้ว
รัฐบาลต้องเข้ามา
พี่ลืมบอกให้ถือแล้วมันแกล้งทำไมวะ
มีบทบาทในการที่จะร่วมบูรณาการจากทุกกระทรวงและทุกภาคส่วนในการที่จะส่งเสริม
เขาต้องใช้อยู่แล้วอัดเสียงอ่ะ
ยกระดับภาคของระบบของเกษตรกรรมนี้ให้มีการพัฒนาได้มากขึ้น
ไปหากฎของเขามั่ว
ดังนั้นการปรับปรุงในส่วนของเกษตรนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่นอกจากเราจะต้องมีความรู้ทางด้านของประเภทของพืชเศรษฐกิจแล้ว ปลูกอย่างไร ให้สามารถที่จะนำกลับมาเป็นรายได้
อันนี้คือเขาไม่ได้รับสัญญาณเราใช่ไหม
ของพี่น้องประชาชน
ยังไม่เห็นเด้งเลย
แม้กระทั่งการปลูกก็ต้องมีความเข้าใจ
อืมน่าจะใช่
โครงสร้างของพื้นผิวดิน เข้าใจธรรมชาติของน้ำ และวันนี้ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
เสียงไม่เข้า
ภาวะการเปลี่ยนแปลงของภูมิศาสตร์ของภูมิอากาศ หรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำนั้นมีอิทธิพล
ปกติมัน
และมีความหมายอย่างยิ่งที่เราไม่สามารถที่จะละเลยได้
จะมี volume
แต่ดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์ของทุกท่านที่อยู่ในที่นี้
เวลามันเดิน
เป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมา และเป็นความรู้ที่ยากจะหาผู้อื่นลอกเลียนแบบได้
ฝากถือผมมา
เป็นความรู้ที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนไทย
แกล้งผมหรือเปล่าไม่รู้ ผมให้ถือ
เกิดจากภูมิปัญญาของท่านในการ ฝึกอบรมและประสบการณ์ที่ท่านได้ประสบมา จึงเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง หากเราได้มีการเสริมต่อยอดด้วยการศึกษา ดังนั้นการที่เรียนรู้ทั้งภาคของปฏิบัติที่มีความรู้แน่นแล้ว ถ้าเราเสริมเติมในส่วนของทฤษฎี ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ได้พัฒนาหลักสูตรนี้เข้ามาบูรณาการด้วยกัน ดิฉันก็เชื่อว่าการที่จะยกระดับพัฒนาขีดความสามารถนี้จะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าการศึกษานี้คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาของชาติ หัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจที่จะเติบโตไปอย่างยั่งยืน ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ในการที่จะร่วมมือกันทำโครงการที่ดีๆอย่างนี้ แล้วก็อยากเห็นว่าทุกนาทีหลังจากนี้ไปการเรียนรู้การศึกษาเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราที่จะพัฒเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และการให้โอกาสของการศึกษาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานเดียวกัน และที่สำคัญ ต้องมีความเท่าเทียมกันและกระจายไปยังสู่พี่น้องประชาชนทุกส่วนงานนะคะ ดังนั้นการบูรณาการครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชม แล้วก็ขอขอบคุณในสิ่งที่ทั้งสองกระทรวงได้นำเอานโยบายของรัฐบาลที่จะให้โอกาสในการยกระดับการศึกษาในทุกอาชีพทุกสาขา โดยเฉพาะเรามีความเชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์ที่ยาวนานแต่เพียงแต่ในเรื่องของโอกาสการศึกษานั้น เราต้องรีบในการที่จะฉกฉวยส่วนนี้ ดังนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่นำ ครูอาสาทุกท่านโดยการรับรองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาอบรม สั่งสอนภายใน 8 เดือนเพื่อที่จะรับรองวุฒิจบม.6 ซึ่งดิฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดให้กับท่านในการขยายโอกาสในอนาคตที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาตรี หรือแม้กระทั่งใช้วุฒิที่มีอยู่ไปสร้างเสริมอาชีพในอนาคต และที่สำคัญทุกท่านในที่นี้คือตัวแทนของพี่น้องประชาชนและเป็นตัวแทนในการเชื่อมโยงนโยบายของรัฐบาลในการที่จะถ่ายทอดภูมิความรู้ภูมิปัญญาในส่วนของที่กระทรวงศึกษาธิการจะได้ส่งเสริมเพิ่มให้บวกกับภูมิปัญญาที่ทุกท่านมีไปขยายให้เกิดความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ไปยังทุกพื้นที่ของประเทศไทยนั่นคือการเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะฉันเองก็ขอสนับสนุนในส่วนของโครงการนี้พอมาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถของครูหมอดินครูบัญชีหรือครูยางฉันก็ทำให้อดนึกถึง ครูคนหนึ่งที่ดิฉันได้ทำงานร่วมกันมา เป็นเวลายาวนานครั้งเมื่อดิฉันได้มีโอกาสทำงานกับทางมูลนิธินะคะก็ท่านผู้นี้คือ เรียกว่าเราเรียกกันย่อๆว่าน้าน้อยซึ่งน้าน้อยอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ น้าน้อยถ้าเข้าข่ายในที่นี้ก็คือน้าน้อยเป็นครูบัญชี น้าน้อยจบป .4 ค่ะแล้วก็สมัยก่อนชีวิตประวัติของน้าน้อย ก็เป็นผู้ที่ ดื่มสุราสูบบุหรี่ก็จะพบว่าฐานะทางครอบครัวไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอกับรายได้ที่ได้รับ เราเองเข้าไปสอนน้าน้อยให้รู้จักการทำบัญชีครัวเรือน ทำให้ครอบครัวน้าน้อยวิเคราะห์ได้ว่าค่าใช้จ่ายทุกเดือนที่หามาแล้วกลับถูกไปจ่ายกับค่าสุรา ทั้งหมดก็เลย มีความคิดใหม่ว่าต้องปรับปรุงตัวเองในการเลิกดื่มตรงนี้ก็เลยกลับมาพัฒนาตัวเอง กลายเป็นครูที่สอนบัญชีครัวเรือนในหมู่บ้านนั้น เป็นเวลากว่า10 กว่าปีแล้ววันนี้น้าน้อยคือบุคคลที่จบป .4 แต่สามารถไม่ใช่เป็นแค่เพียงครูสอนบัญชี แต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์โดยที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ ให้การสนับสนุนสอนอบรมและเคยไปอบรมถึงต่างประเทศดังนั้นดิฉันถึงเรียนว่าการศึกษาไม่มีข้อจำกัด ไม่มีวุฒิความรู้ไม่มีอายุ ไม่มีเขตกั้นพรมแดนของการศึกษาดังนั้นก็เรียนว่านี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้นึกถึงและเป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะต่อยอดสามนโยบายโดยเฉพาะการที่จะให้ขยายผลเทียบวุฒิที่ท่านมีอยู่ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาทาง